คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียก็สิพาไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์คงโคราชเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พระอาจารย์คงโคราชเพิ่นก็เข้ามา อ่าหกงวดติดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าเลขปู่ก็มีสิบสองคู่เด้อค่ะ พี่น้องก็ตัดเอาเด้อค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นก็ ตัวเน้นปู่ก็มีค่ะ ตัวเน้นปู่ก็เข้าอยู่เด้อค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังว่าโค้งสุดท้ายปู่สิดึงตัวใดมาเน้นตัวใดมา น้ำเชียก็ ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์โค้งโคราชกันเลยเด้อค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เดินพร
ค่ะ ปู่ฝนตกว่าค่ะอยู่พุ่น
เศร้าตกแล้ว
โอ้หมู่บ้านตกอยู่กรุงเทพแห้งแห้งค่ะปู่
จ้า
ค่ะ ปู่
ตั้งนี้เศร้าตก
อัน เลขคือดังคักแท้ปู่บาดนี้สามกับสี่เลขวิ่งเฮาค่ะ
โอ้มันจะดังอย่างนี้ดังกูเชื่อเอาโลด
<laughs>
มันแม่นหยังดอกมันดังมันบ่ออกนะ
อืมออกอยู่ปู่
มันบ่ดังมันดังแล้วมันบ่อยออกดอกมันดังนะ
ค่ะ แต่ว่าจังได๋ก็ออกคือเก่าปู่
แล้วมันนี่ก็จอคือเก่าหั่นล่ะ
นั่น <laughs> ค่ะ
อืม
ปู่ อัน มื้อนี้น้ำเชียสิมาตามโค้งสุดท้ายเด้อค่ะปู่
จ้า
ค่ะ
วงสุดท้ายก็มีแต่อันเก่าแหละบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คำนวณมาได้ตัวนี้มันก็อยู่ตัวนี้
ค่ะ
แต่อาจจะแบบว่ามันควงคำนวณใหม่ๆมามันก็ อ่ายังบ่ทันมักคัก แต่ตอนนี้มันคักแล้วล่ะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้มักแห้งแล้วแม่นบ่ปู่
ว่า
โอ้ค่ะ เลขวิ่ง
มักหลายจะเลขสามน่ะเลขอื่นก็บ่มี
อืมมักแห้งคือสาม
เลขสี่ก็ต้องมัก
เลขสี่บ่มักค่ะท่านผู้ชม
บ่มักแล้วก็มันก็มาสามกับสี่สี่บ่มักเนาะ
ค่ะ
สี่บ่มัก
อย่าลืมว่าเลขวิ่งปู่มีสามกับสี่เด้อค่ะท่านผู้ชม มาแต่ต้นงวดพุ่นค่ะ <laughs> เลขออกมาปั๊บเลยค่ะ
ก็ที่บอก ที่บอกรู้ๆบอกว่าอยู่ว่าสามกับสี่แต่สี่นี่ มันบ่มาอีหลีจังได๋
อื
แต่หลักร้อยก็มาอยู่
ม โอ้หลักร้อยมาอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
หลักร้อยหลักร้อยมันก็สิมาอยู่สี่แหละแต่ว่ามันหลักสิบเป็นหลักหน่วยนี่มันบ่ค่อยอยากมาเนี่ย
หลักสิบกับหลักหน่วยบ่ค่อยอยากมาหลักร้อยเดินดี
แม่น
ค่ะ อ่า มื้อนั้น
แต่ปีนี้ปีนี้เลขตัวนี้เด้อน่าจับตามอง มันก็มาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
เลขศูนย์นี่
เลขศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
เออตั้งแต่ปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามานี่มันก็ สิบสามงวดผ่านมันบอก
ค่ะ
มันมาเก้างวดไหม
เก้างวดแล้วแม่นบ่ปู่
เออมันตั้งปีตั้งแต่ปีนี้นะปีใหม่มานี่ มันมาเก้ามันมาเก้างวดมันบ่มาอยู่สี่งวด
ค่ะ
งวดที่บ่มีศูนย์เนี่ยมีอยู่สี่งวด
อืม
นอกนอกนั้นศูนย์มาเก้างวดก็คิดดูติ
ค่ะ
กันศูนย์มางวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบ
พอดีเลยปู่อ่า ได้ยินเพิ่นว่าปีนี้ศูนย์สิมาสิบงวดพะนะค่ะปู่
มันคือสิกลัวอยู่หรอกฉันวะ
<laughs>
บอกอยู่
ปู่กันเลย
ปีที่แล้วต้องต้องเบิ่งเด้อเจ็ดปีที่แล้วนั่น
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด อัน ชุดแรกปู่ก็ถอดให้เน้นคือเก้าสามกับหกสามเนาะปู่เนาะ
อ่า
ค่ะ ปู่ ล่างอัน
เจ็ด ฮะ
ปู่ล่างก็ยังคือเก่าบ่เจ็ดกับสี่บ่ค่อยน่าลงทุนค่ะ
จ้าคือเก่า
อืมค่ะ
เก่าเจ็ดปีคือเก่า
ค่ะ
จะข้างบนก็ดิ เชื่อน้ำพอจอยน้ำพอตำเนียงกันละก็ดิแล้วก็ย่านเนาะแนวเพิ่นก็บ่มาอีหลีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาก็ระวังระวังแล้วผู้ผู้ใดสลาดก็ คือหาทางเอาแต่ว่ากันมันมักกัก มักดีๆก็ซื้อได้เพราะว่ามันก็บ่ดับตลอดดอกเลขดับเนี่ย
เนาะปู่เนาะ
เคยเจอมาแล้วเนาะ
ค่ะ ระวัง แต่ว่าพอสำเนียงก็สิบงวดติดแล้วเนาะปู่เนาะ
จ้า
พอจ้อยก็ ข้างบนเพิ่นก็ทันได้หลุดเนาะปู่
จ้า
เลขดับเด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้เว้ากับปู่ค่ะ เอาปู่บาดนี้น้ำเชี่ยขอ เอ่อโค้งสุดท้าย ชุดที่ปู่ เน้นเพิ่มอีกนะค่ะปู่
ชุดที่ถอดออกมาแล้วชุดมันก็ตอนที่ถอดออกมาจากชุดใหญ่มันก็มี อ่า จบเลยแล้ว
ค่ะ
เก้าสาม
ค่ะ
หกสาม
เก้าสามหกสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แล้วก็สองสาม
สองสาม
แล้วก็ฝากไว้ตัวหนึ่งสองศูนย์นี่ตัวนี้
ฝากไว้ตัวหนึ่งนอกเหนือ เครือข่ายเนาะปู่เนาะ
จ้าแต่มันก็อยู่ในชุดแต่ จุดอยู่ในกลุ่มนั่นแหละมันก็อยู่ในกลุ่มนั่นแหละ
สองศูนย์เฮาบ่มีในกลุ่มดิปู่
เออมันมีในกลุ่มใหญ่กลุ่ม
อ๋อค่ะค่ะ
กลุ่มกลุ่มตัวประกบเจ็ดตัวน่ะเห็นบ่
ค่ะค่ะ
เออมัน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 มีทางหลักศูนย์ก็มีสองก็มีเห็นบ่
ค่ะ
เออ
ในกลุ่มใหญ่
แหละนี่กลุ่มมันก็มีมันออกเลยเหมือนแหละแต่ตะกี้ก็จับหาเจ็ดตัวนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ยังบ่ทันมีเด็กวิ่ง
อัน อันปู่บัดนี้น้ำเชี่ยสิถามว่า เก้าสามหกสามศูนย์สามสองสามศูนย์สองนี่ ใจมักตัวใดขึ้นบนตัวใดขึ้นล่องล่างค่ะปู่
โอ้งวดนี้ก็คือสิบ่ลงบนลงด่างก็เอาเสมอกันไปซะ บนล่างกันไปได้ห้าสิบห้าสิบไปเลย
<laughs> เอ่อบนล่าง
เพราะว่ามัน เออมันกินเส้นอาจารย์หลายงวดแล้วแม่
อืม
ล่างออกบนสิบนออกล่างทุกสิ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะปู่
งวด ไปเสมอเสมอไปแล้วไป
สรุปแล้วเสมอกัน
ซึ่งมัน พูดมองอันนี้จะบอกฟังกันเด้อนี่
ค่ะ
มองมองมันเคยมา มองที่เคยมาดูดูมองเคยมาดีดีมองเคยนั่น เคยได้ว่าต่อ เก้าสามมองมันน่ะ
อืมเก้าสาม เก้าสามเด้อค่ะท่านผู้ชม
เออเก้าสามมองเคยมามันเอาไว้
ค่ะเอาตีลังกาแน่ก็ได้เนาะปู่หกสาม
เออ แล้วก็เป็นหกสามหกสามนี่มันกระเด็นเนี่ยหกสามนี่
ค่ะ
งวดนี้มักทอกันเลยหกสามนี่
ค่ะ
แล้วก็โต๊ะหนึ่งที่นามาแห้งที่สุดนี่ โต๊ะนี่กินไม่ได้เลยโต๊ะนี่เพราะว่ามัน มันติดเลขศูนย์เลขศูนย์มันแห้ง
ค่ะ
ศูนย์สามนี่ศูนย์สามสามศูนย์นี่อาจารย์มัก
เอ่อคือคือใจปู่ตอนนี้มักสามตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมสามคู่แห้งค่ะ
จังหวะ กันว่าลอตเตอรี่ตัวไหนมัน ซื้อหลายกว่ามูก็มีศูนย์สามสามศูนย์นี่แหละ
อืมค่ะ
หลายใบอยู่
หลายใบอยู่ค่ะซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่ามันขึ้นมาเกี่ยวกับศูนย์เพราะ พอคำนวณมาเนี่ยมันได้ศูนย์มันขึ้นมาโลด
ค่ะ
เพราะว่ามันศูนย์มันมาดู
ศูนย์มาดู
แต่งวดนี้สิมาหรือบ่มาก็ยังบ่ทันฮู้
<laughs> วันจันทร์ลูกกันปู่
จ้ะแต่สองสามกับสองศูนย์นี่ก็ เอาไว้แน่
ค่ะ
เออ
บ่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ มันบ่หลายดอก
ค่ะ
เออ
แต่ว่าปู่เพิ่นจับสี่เด้อค่ะแต่ว่าปู่บ่ค่อยให้ความสำคัญสี่ปานใดค่ะ
เออ
ค่ะ มีมีในใจสี่จักหน่อยบ่ค่ะปู่
สี่นี่ นะ
อันใจนี่มีมีสี่จักหน่อยบ่ค่ะ
สี่นะ
ค่ะแต่ว่าปู่จับมาอยู่แต่ว่าปู่แฮ่งบ่มักมาสุดเน้นค่ะ
ใจนะ
ค่ะ
มักกับศูนย์สี่นี่แล้ว
มา <laughs> เอาติดศูนย์เนาะปู่เนาะ
เรียกว่าศูนย์นี่แล้ว
ค่ะ เอาติดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ ศูนย์สี่เก้าสี่นี่
ศูนย์สี่กับเก้าสี่
สองสองตัวนี่มัก แต่ว่าอยู่ในอยู่อยู่ในอ่าชุดใหญ่นั่น
หลักสี่
เจ็ดสามนั่น
ค่ะ
บ่แต่ข้างล่างเจ็ดมันบ่น่าลงทุนก็อาจจะไปบนก็ได้
ค่ะ จังใดก็อยู่ในชุดใหญ่ปู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
แต่อาจารย์ก็บ่เอาไปจับดอกอาจารย์มันอยู่นี่อาจารย์มันอยู่ครับนี่ครับ เก้าสามหกสามศูนย์สามอยู่สามอยู่สามตัวนี่
อืมสามตัวนี่ค่ะท่านผู้ชม
หลายออกไป
ค่ะ
มันสองสามก็สองศูนย์แบบ แท่งแท่งแท่งไว้เพราะให้นอนหลับบ่ได้มือกายหน้าผากมันออกมานะ
<laughs>
เออ นี่ดีกว่า
ค่ะ
ผู้ที่แท่งเรียกบ่กลับแท่งแต่ข้างบนข้างล่างบ่เอาแท่งข้างล่างบนบ่เอานี่ นอนมือกายหน้าผากเลยโอ้กูง่วงสิกูเสียวบ่ดีโอ้ มันน่าจะขึ้นจักหน่อยปะนะ
<laughs> ค่ะ
แม่นอยู่
เอาเด้อค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็
เอา
บอกแล้ว
สามตัวกันจักหน่อย
ค่ะ
หามันมาก
ค่ะ อาจัง
เมื่อวานนี่
ค่ะ
อาจารย์ไปฉีดวัคซีนเนาะ
ค่ะปู่เป็นจังไดค่ะ
ไปฉีดวัคซีนในไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่น่ะบ่แม่นวัคซีนโควิดดอกวัคซีน
อืม ค่ะ
คนก็หลายหลาย ว้า ได้ไอ้หมายเลขสวย ไอ้ที่บัตรคิวนะ
ค่ะเบอร์ใดค่ะปู่
เพิ่นให้มาป้าเป็นตะซื้อเลขตัวนี้เป็นต้องออกครับ มาบัตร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 คิวนะ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ สามหก
หนึ่งศูนย์สามหกเลขปู่ตัวนี้ปู่
ก็เรียกผู้อะไรมันมันเคยออกอยู่ได้ละบัตรคิวนี่เคยไปโรงพยาบาลนั่น
อืม
เคยออก
บัตรคิวโรงพยาบาล
ก็เลยมาคิดแต่ว่ามันจะออกสามหกอ๋อ
อันปู่อันหนึ่งศูนย์สามหกศูนย์สามก็มีสามหกก็มีปู่
จ้านั่นแหละ
ค่ะ หนึ่งสามก็ได้หนึ่งหกก็ได้
แต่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 หนึ่งนี่พวกเอาดอกหนึ่ง
โอ้หนึ่งบ่มักค่ะท่านผู้ชม
มาเอา
บัตรคิว
อันนี้เอาเอาเลขสามตัวทั้งสี่เด้อ
ค่ะ
อ่าศูนย์สามหก
ห้าศูนย์อันไหนก็ปู่
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกค่ะ
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
จ้า
ค่ะ
แล้วก็กันตัวนี้ไว้สักนิดหน่อย
ค่ะ
ห้าสองศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าร้อยค่ะท่านผู้ชม
เออ ห้าสองศูนย์
อุ้ยเอามา ห้า สองศูนย์
เออห้าสองศูนย์กับสองศูนย์นี่เลขมีที่มาเด้อ
ห้า อืมเลขมีที่มา
อ่า มีที่มาก็อยู่ใกล้ๆแถวๆนี่ล่ะ
โอ้ <laughs>
อ่า
ค่ะ เอาปู่บัดนี้ ปู่ย้ำดูดูเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
ว่าแต่ย้ำตัวใดออกตัวนั้นเด้อค่ะแต่ว่ากลับให้ปู่แหน่เด้อค่ะเพราะว่าปู่บ่มีหลักสิบกับหลักหน่วย
มันมันมันต้องกลับน้ำ
ค่ะ กลับนำค่ะท่านผู้ชม
บ่ติหาสูตรบนก็บนล่างก็ล่างมันก็หาบ่มีคิดจนสมองจิบหลุดหมดแล้วมันก็
โอ้
มันก็ได้แค่งวดสองงวดสิบงวดมันก็ได้แค่สองงวดสามงวดจังซี่
ค่ะ
มันได้ถึงแปดงวดเก้างวดไปถึงไป
ค่ะ
คิดคิดน้ำหาจังไดก็บ่พอ
อืม เอาปู่ป่านนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะปู่
จ้า
ค่ะอยู่ดีมีแรงเด้อค่ะปู่
ก็ ก็ขอให้ เอฟ ซี นี่ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนทุกคนเด้อ
ค่ะค่ะปู่ค่ะ
คิดได้เท่าไหร่ก็ให้มันถือเท่านั้นโลด
แม่นอยู่ค่ะปู่ เอาปู่
อาจารย์อยากถือทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ
จ้าซ้ำนี่ล่ะเจริญพร
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรจ้า
เอาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็ย้ำมาโค้งสุดท้ายก็คือเก้าสามหกสาม อ่ากะตัวเก่าของปู่ที่ปล่อยไปนะคะท่านผู้ชม ค่ะอ่าปู่ดึงมาจากชุดใหญ่ค่ะ เน้นมาอีกก็คือศูนย์สาม สองสาม กันศูนย์สองค่ะท่านผู้ชมศูนย์สองมีที่มาอยู่หลอดแถวปูหั่นล่ะค่ะ ปูว่าเนาะค่ะ อ่าน้ำเชี่ยถามปูว่า อ่าหลักสี่ปูมักตัวใดแห้งค่ะเพราะว่าปูเพิ่นจับสี่อยู่แต่ว่าเพิ่นสิบ่ให้ความสำคัญ ในการดึงมา เน้น ปูเพิ่นบ่มักสี่ค่ะคันสี่ไปได้ปูก็แค่ว่าศูนย์สี่ กับเก้าสี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อาปูเพิ่นก็ฝากเลขบัตรคิวปูไปฉีดยามาเด้อค่ะเพราะว่าปูเคยได้เลขบัตรคิวปูค่ะ ก็เข้ากับเลขปูเด้อค่ะท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์สามหกค่ะ ศูนย์สามสามหก หนึ่งสามหนึ่งหกก็ได้หมดเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขปูเลขบัตรคิวค่ะปูก็เลยฝากสามตัวมากก็คือศูนย์สามหก ศูนย์สามเก้าค่ะท่านผู้ชมกันเลขมีที่มา รอๆปู ห้าสองศูนย์ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะนำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าสวัสดีค่ะ